สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมาก พหัสช่วยตามพี่ต่ายให้หน่อยชุดฟันธง แล้วก็ชุดม้าเร็ว เลขม้าเร็วงวดที่แล้วครับ ให้ เก้า นะครับ เก้าเจ็ด แต่ว่าเลขออก เก้าสาม ครับผมเนาะ งวดก่อนเนี่ยก็ให้ เก้าเก้าศูนย์ ครับ ออก เก้าศูนย์ ครับ ปีนี้ครับผมเนาะ เก้า มาแรงมากครับผม ปีนี้ เก้า มาแรงมากครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องสังเกตเบิ่งครับผมเนาะ หก แปด เก้า ครับ หก เลข หก นะครับ เลข แปด เลข เก้า นะครับ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ตั้งแต่งวดงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับ ถึงงวดสุดท้ายครับผมเนาะ มาบนอย่างเดียวทั้งปีครับ ต้องติด หก แปด เก้า นะครับ บนอย่างเดียวครับ กาล่องให้ เอฟ ซี ทางช่องไปไล่เบิ่งครับผมเนาะ ว่ามาจริงไหม และอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ เจ็ด กับ เก้า ครับ มาทั้งปีครับผม ไม่ เจ็ด กับ เก้า ก็ต้องมาบนล่างนะครับผม กะล่องให้ เอฟ ซี ทางช่องไปใหญ่รอนหลังเบิ่งครับผมเนาะ โทรหาพี่ต่ายครับผม โทรหาพี่ต่ายดีกว่า เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม พี่ต่ายว่าจะมีชุดฟันธงมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ จะรับสายไหม ติดต่อยากมากครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ นะครับ
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
อ่าไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วเนาะ
เป็นอะไรครับพี่ต่าย นึกว่าเป็นอะไร
ยุ่งกับหวยลาว
ใช่หรือเปล่า พอดีมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมาก ทำไมเงียบๆจังเลยพี่ต่ายมานะ
<laughs> ก็มันฝนตกด้วยอะไรด้วยแหละแล้วก็อีกอย่างก็โอ้โห วุ่นวายน้ำจะท่วมรับแรงรับแรงแล้วเนี่ย
อืม ครับผม น้ำ
แล้วน้องพหัสล่ะไปไหนมา
ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ทำงานอย่างเดียวครับพี่ต่าย
เห็นขยันเห็นขยัน <laughs> ขยันวางขยันวางหวยขยันหาเลขจริงๆเนี่ยน้องพหัสเนี่ย
ใช่ครับ ต้องลงวันวันละสามคลิปเนี่ยอย่างต่ำนะ
เหรอเออพี่ต่ายเห็นน้องพี่ต่ายก็ไป
ใช่ใช่ทุกวันวันละสามคลิป
พี่ต่ายเห็นน้องพหัสลงหวยทุกวันเลยน้องขยันจริงๆเลย
ใช่ครับ ไม่ลงก็ไม่มีตังค์ครับพี่ต่าย ไม่ทำงานต้องทำงานครับผม
<laughs> ที่นาตั้งเยอะแยะ
โอ้โห ที่น้ำก็ธรรมดาพี่ต่าย เราต้องทำงานครับผม
เออใช่งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ต่ายก็ทำเหมือนกันงานน่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะผมจะไปนั่นนะจะไปที่หลวงวัดหลวงปู่ศิลาพรุ่งนี้
เอาเหรอไปทำอะไรคะ
ใช่ใช่พอดีนัดนัดผอไว้พอดีท่านอยากให้ผมอ่านำอะไรนะเอานำอ่าเบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลาแล้วก็อะไรนะของอ่ากำไลหยกของหลวงปู่ศิลามาให้ เอฟ ซี ทางช่องบูชาครับพี่ต่าย
อืมเหรอ
ใช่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  พอดีท่านเป็นผอโรงเรียนอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับแล้วก็รู้จักผมตั้งแต่ผมอ่าให้ เอฟ ซี ทางช่องบูชาพยานพุทธเมื่อก่อนจำได้ไหมพี่ต่าย
ใช่ใช่ใช่ค่ะจำได้จำได้
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละครับรู้ติดต่อผมมาตลอดเลยก็พอดีแกพอดีแกมีลูกศิษย์อยู่เป็นหลวงปู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลารู้จักกันก็จะว่าจะเอา
อืม
อ่า
อ
เบี้ยแก้แล้วก็อ่าอะไรนะกำไลหยกมาให้
ื ม
เอฟ ซี ทางช่องบูชาพรุ่งนี้เดินทางพรุ่งนี้เช้าแหละน่าจะพรุ่งนี้เช้าเดินทาง
จ้ะ อืมจ้ะจ้ะ
ครับผม แต่ว่าเหรียญเหรียญหลวงปู่ศิลาจับต้องไม่ได้ไม่ตายโอ้โหแพงมากเลยเหรียญไม่ได้เหรียญ
เออ เหรอ
ใช่ใช่เหรียญแพงจับต้องไม่ได้ราคาสูงมากเลย
อ๋อ เท่าไหร่นะ
หลักจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นนะเหรียญนะไม่ได้เลย
โอ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เหรียญนะอันนี้เป็นเบี้ยแก้แล้วก็อะไรกำไลหยกที่ว่าอ่าหลวงปู่ศิลาปลุกท่านปลุกเสกมาแล้วนะครับ
้ อืมถูกเสกแล้วด้วยเนาะเราถึงได้นั่นนะเพราะว่าแต่ดังนะหลวงหลวงหลวงปู่ศิลาเนี่ยดังนะพี่ต่ายเคยได้ยินอยู่บ่อยอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ดังดังมากตอนนี้ก็เริ่มดังเป็นกระแสดังมากตอนนี้นะ
อืมเหรอ
ใช่ครับพรุ่งนี้เดินทางตอนเช้าพรุ่งนี้น่าจะตอนเช้าประมาณสักประมาณตีห้าหกโมงนั่นแหละใช่ครับ
อ๋อ เหรอ ฝนฝนจะตกไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตกก็ต้องไปครับผมพอดีนัดท่านผอไว้แล้ว
เออ เหรอคะไปคนเดียวหรือไปกับแม่น้องคำแพง
ไปกับแม่น้องคำแพงแล้วก็เจ๊แดงมั้งแม่ก็ไปด้วย
อ๋อเจ๊แดงด้วยจ้ะจ้ะ
ครับผมใช่ใช่
โอ้ยพี่ต่ายก็ยุ่งกับหวยลาวหวยลาวพี่ต่ายแตกทุกวัน
ครับผม แล้วพี่ต่ายถามหน่อยวันนี้จะมีชุดไหนมาลงให้
ฮะ
เอฟ ซี ทางช่องครับ
วันนี้เหรอคะวันนี้จะลงชุดฟันธงให้เอาไหม
ชุดฟันธงแล้วแต่พี่ต่ายนะ
โอเคชุดฟันธงดีกว่าเพราะว่าฟันธงมันเข้าดีอยู่แต่ว่างวดที่แล้วมันหลุด
ใช่ครับ
มันไม่มีเลขมาชุดไหนจะเข้าทุกงวดหรอกเนาะพี่ต่ายก็อื้อหือ
ใช่ใช่
บางทีคือ เอฟ ซี เราเนี่ยพอเลขเข้าชุดนี้ปุ๊บก็อยากได้อยากตามอยากเอากันอะไรเงี้ยเหมือนม้าเร็วอย่างเงี้ยพอมันเข้าปุ๊บก็อยากได้อยากอะไรเงี้ยเนาะ
มาเร็วก็ถือว่าเข้านะวิ่งเก้าแต่จับคู่ไม่เข้าเฉยให้เก้าให้เก้าเจ็ดเลขออกเก้าสามนะ
แต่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 ตัววิ่งเข้าตัววิ่งเข้าเนาะแต่จับคู่ไม่เข้าอืม
ใช่ใช่ ครับผม
จ้ะ งั้นวันนี้ลงชุดฟันธงให้เนาะ
ครับผมชุดฟันธงพี่ต่าย
แล้วก็แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะพี่ต่ายพี่ต่ายจะให้ฟรีเลยชุดนี้เพราะว่าพี่ต่ายก็ซื้อมาแพงอยู่นะ
ครับผม
แต่ว่าพี่ต่ายจะให้ฟรีดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้าแต่ว่าเจ้าของเลขเขาบอกว่าเข้าโต๊ด เข้าโต๊ดเกือบทุกงวดทุกงวดอะแต่ว่า พี่ต่ายก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าจริงไหมเนาะพี่ต่ายซื้อมาแต่พี่ต่ายจะเอามาลงลงลงให้ช่องน้องพหัสฟรีๆแล้วกัน
ชุด ชุดอะไรพี่ต่าย
ถ้าเอฟ ซี คนไหนชอบก็ตามเนาะ
ชุดอะไรพี่ต่ายชุดอะไร มันหลักไล่หลายตัวไหมเรียกอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเจ็ดชุดค่ะ
เจ็ดชุดที่ว่าบนอย่างเดียวสามคู่โต๊ะใช่ไหมสาม
บนอย่างเดียวสามตัวโต๊ะจ้ะ
เออสามตัวโต๊ะใช่ใช่
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกจดจดกันไว้
โอเค
เอฟ ซี เตรียมกระดาษปากกามาจดละกันอ่ะ
ได้ได้พี่ต่าย
เอาชุดฟันธงก่อนเนาะชุดฟันธงนะคะ
ครับ ครับผม
เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะเดี๋ยวสาวลับแลจะให้
ชุดฟันธง
ชุดฟันธงเข้าดีอยู่นะเข้าดีอยู่เข้าดีอยู่ชุดนี้จดไว้จดไว้
ครับ
จ้ะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างเลยนะคะฟันธงนะคะฟันห้าค่ะ
บนฟันที่ห้าครับ
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างอ่ะก็ล่างด้วยนะ
ครับผมพี่ต่ายครับฟันธง
ฟันธงอ่ะบนล่างฟันธงบนล่างจ้ะ
ห้าห้าบนล่างครับ
ใช่แล้ว
ครับ
ก็ฟันห้านะคะ
ครับผม
ฟันห้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาโฉนดก่อนพี่ต่ายนี่ไม่ค่อยจะเตรียมโฉนดเลย เป็นคนทำงานไม่เตรียมเลยพี่ต่ายนี่นะ
ครับ
เข้ามากตรงว่าตัวเองนะ โอเคค่ะ
ครับผม
จดนะคะชุดฟันธงนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวทั้งบนเสียวทั้งล่างฟันห้านะคะ
ครับผมพี่ต่าย
ต่อไป ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งครับ
ห้าหกค่ะ
ห้าหกครับ
ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าครับ
ตัวนี้แหละค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่บนล่างไปกลับนะคะ
ห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้านะพี่ต่ายครับ
ไปแล้วฟันธงค่ะชุดฟันธงเนาะ
ชุดฟันธงครับ
เข้าบ่อยนะคะชุดนี้ยังไงก็
ใช่ครับใช่
จดจุดไว้นะชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้ะ
และอีกชุดหนึ่งชุดสามตัวโต๊ะใช่ไหม
ใช่ชุดสามตัวโต๊ดค่ะ
อีกแป๊บหนึ่ง
ชุดสามตัวโต๊ดนี่พี่ต่ายซื้อมานะแต่พี่ต่ายจะลงให้เอฟ
ชุด สามตัว
ซี นะคะ เอฟซีคนไหนที่ติดตามพี่ต่ายสาวลับแลนะคะจดไว้นะคะแล้วก็ไปซื้อติดกันไว้สัก
ครับผม
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเนาะเผื่อมันเข้าเนาะโอเค
ครับผมชุด สามตัวโต๊ะ
เพราะเขาบอกว่ารวยทุกงวดนะคะเป็นหวยซองที่พี่ต่ายซื้อมานะคะรับประกันเจ็ดชุดโต๊ดนะคะเพราะว่า คือถ้าจะไปบอกทีละคนคงบอกไม่ไหวอ่ะก็เลยบอกผ่านช่องน้องพหัสดีกว่าเนาะ
ครับผมพี่ต่ายได้ครับ
โอเคค่ะเตรียมกระดาษปากกาจดกันนะคะ
ครับ
ฟันธงนะคะไม่ไม่ใช่ฟันธงชุด
สามตัวโต๊ด
ชุดชุดหวยซองนะคะรวยทุกงวดประกันเจ็ดชุดโต๊ดนะคะ
ครับผม
บน สามเจ็ดสองค่ะ
สาม เจ็ดสองครับ
ห้าเจ็ดสองค่ะ
ห้าเจ็ดสองครับ
ค่ะห้าสามศูนย์ค่ะ
ห้า สามศูนย์ครับ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
ศูนย์ แปด เก้าครับพี่ต่าย
ค่ะห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เจ็ดสองสองค่ะ
เจ็ดสองสองครับ
แค่นี้แหละมีเลขตรงใจใครไหม
ตรงใจ ใครบ้าง สามเจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้า
ค่ะ น้องพหัสชอบเลขอะไรอ่ะน้องพหัสเลือกซิชอบเลขอะไรคะ
ไม่ถ้าผมเลือกนะผมเลือกที่ชอบนี่ดีกว่าห้าเจ็ดหนึ่งดีกว่า
มันไม่มีอ๋อมีมีมีห้าเจ็ดหนึ่ง
มีดิห้าเจ็ดหนึ่งมีดิ
แต่แต่แต่บนบนแปดตัวของพี่ต่ายมันไม่มีหกกับเจ็ดอ่ะ
ครับผมแต่ว่างวดนี้ผม ชอบค่อนข้างมั่นใจนะเจ็ดจะมาจะมานะไม่บนก็ล่างนะฟันธงเลยแหละ
เจ็ดเจ็ดดังมากพี่จะบอกให้พี่พี่พี่ต่ายดูแล้วแบบคือเกือบทุกเซียนเลยงวดนี้จะฟันบนเจ็ดกันเยอะแต่พี่ต่ายบอกว่าหกกับเจ็ดไม่มาบนแต่ในหมดหมดชุดนี้นะถ้าพี่ต่ายชอบนะพี่ต่ายชอบ ชอบเฉยๆนะคะแต่ เอฟ ซี ต้องซื้อทุกชุดนะคะเพราะว่า ไม่มีใครสามารถรู้ได้รู้ได้หรอกว่าเลขจะออกอะไรเนาะเพราะไม่แน่เจ็ดก็อาจจะมาก็ได้เพราะเลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะแต่พี่ต่ายชอบห้าสามศูนย์กับศูนย์แปดเก้านี่แหละสองชุด
ครับผมพี่ต่าย ครับ ห้าสามศูนย์มาไม่ได้พี่ต่ายเชื่อผมไหม เพราะว่า
เหรอทำไม
มันออกจำได้ไหมงวดที่แล้วมันออกห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามใช่ไหม
อืม
ตัวหน้าสามตัวนี่น่ะไม่มาด้วยกันตั้งโอ้กี่ปีแล้วไม่รู้ยี่สิบปีแล้วมั้งได้มั้ง
<laughs>
ใช่จริงๆไรละสถิติ
ไม่แน่ไม่แน่
สถิติย้อนหลังดูเดี๋ยวผมดูห้าตัวเนี้ยอย่างหลักหลักหลักแสนกับหลักอ่าหมื่นนี่จะไม่มาด้วยกันเลยนะ
เหรอ
แค่เอาแค่สองตัวนี้ก็พอแล้วยิ่งสามตัวยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยสามศูนย์เนี่ย
อืม อ่าก็ลองดูลองดูลุ้นกันละกันเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นหวยซองเนาะเออหรือว่าเจ็ดสองสองก็สวยนะเกิดออกเบิ้ลออกโต๊ด
สวยสวยครับไม่แน่เบิ้ลปีนี้ยังไม่เบิ้ลเลยพี่ใช่ไหมพี่ต่ายปีนี้นะเบิ้ลยัง
เออ ใช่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 
ใช่ครับปีนี้ยังไม่เบิ้ลเลยนะ
ลองดูลองดูค่ะอันนี้เป็นเอามาฝากเนาะ
ครับผม
เป็นหอยซองนะคะเขาบอกว่ารับประกันรวยทุกงวดชุดโต๊ดนะคะเจ็ดชุดโต๊ด
ชุดโต๊ดสามตัวโต๊ดพี่ต่ายเนาะ
ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ชุดสามตัวโต๊ด
แล้วม้าเร็วอ่ะม้าเร็วก็เอาไว้ลงคลิปอื่นแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวพี่ต่ายพรุ่งนี้อย่าลืมนะเรื่องล็อกวงในนะพรุ่งนี้นะ สิบห้า
ใช่ใช่โอ้ตายแล้ววันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสี่
พรุ่งนี้สิบห้าแล้วพี่ต่าย
สิบห้าสิบหกโอ้โหไวจังเลย
วันนี้ ใช่แป๊บเดียวเอง
ไม่รู้วันรู้คืนเลย
พรุ่งนี้ประมาณเดี๋ยวเพราะว่าเดินทางนะพรุ่งนี้นะ
โอเค จ้ะจ้ะก็ขอให้น้องหมัดเดินทางปลอดภัยนะคะพรุ่งนี้อะ
ได้ครับ ครับผมได้ครับ
แล้วส่วนยังไงก็ถ้าว่างก็ค่อยค่อยอัด อัดคลิปอะไรนะ เลขล็อกวงในเนาะ
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ เอฟ ซี ก็จดไว้นะคะหรือว่าถ้าไม่ถ้าไม่เล่นก็ จดไว้ลุ้นกันเฉยๆว่าจะมาไหมเนาะเพราะว่าพี่ต่ายก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
ครับผมพี่ต่ายขอบคุณมากครับผม
จ้ะ โอเคถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มพี่ต่ายนะคะรับหวยลงหวยลาวแตกจันทร์พุธศุกร์เลยค่ะเข้าดียิ่งกว่าหวยรัฐบาลอีกถูกง่ายเลขไม่อั้นด้วย
ครับ ครับผม
ทักมาหาพี่ต่ายได้ที่เบอร์ศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่หนึ่งนะคะ
ครับผม
จ้ะแล้วก็เบอร์เดิมนั่นแหละสองเบอร์ด้วย
ครับผมพี่ต่ายครับ
แล้วก็ถ้ายังไงก็ซื้อสินค้าพี่ต่ายสามชิ้นได้เข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะคะจ้ะ
ครับผมได้ครับพี่ต่าย
โอเคค่ะก็ขอให้
ครับผม
เอฟ ซี ที่ติดตามน้องพหัสกับพี่ต่ายหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะ พรุ่งนี้ครับหรือว่าคืนนี้น่าจะคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้นี่แหละครับ น่าจะเย็นนี้แหละผมว่าน่าจะเดินทางไปนอนที่กาฬสินธุ์สักคืนหนึ่งครับผมเนาะ พรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าครับเพราะว่า พรุ่งนี้ครับนัดผอไว้ครับผมเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ครับผมวันเสาร์ครับ โรงเรียนปิดครับผมเนาะเพิ่นจะนัดผมมาอ่าที่วัดครับผมเนาะวัดหลวงปู่ศิลาแล้วก็นัดมาคุย เรื่องรายละเอียดกันครับผมเนาะพอดีผมจะ เพิ่นติดต่อมาให้ผมเอา อ่าเบี้ยแก้หลวงของหลวงปู่ศิลาแล้วก็อ่ากำไลหยกของหลวงปู่ศิลาครับผมมาให้ เอฟ ซี ทางช่องบูชาครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ ยังไงจะติดจะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเบนครับผมเนาะว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ดูดูไปก่อนครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าได้มาใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่วันเสาร์ถ้าได้มา น่าจะวัน <coughs> วันเลขออกหรือว่าวันที่สิบเจ็ดดีกว่าจะลงโฆษณาขาย ลองดูก่อนนะครับผม เพราะว่า กำลังดังเป็นกระแสมาครับผมหลวงปู่ศิลาครับผมมาดูชุดฟันธงของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับผมเนาะเลขพี่ต่ายงวดนี้ให้มาครับชุดฟันธงครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ วิ่งห้าบนล่างครับชุดฟันธงครับผมเนาะวิ่งห้าบนล่างครับจับคู่ครับห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้าครับห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้าครับแล้วก็ชุดสามตัวโต๊ดครับ ชุดสามตัวโต๊ดครับ บนครับผมเนาะชุดสามตัวโต๊ดบนครับ สามเจ็ดสองครับ ห้าเจ็ดสองครับ ห้าสามศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์แปดเก้าครับห้าเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดสี่หนึ่งครับแล้วก็เจ็ดสองสองครับผมเนาะชุดสามตัวโต๊ดของพี่ต่ายมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ